สวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ต่อจากนี้จะแนะนำขั้นตอนและรายละเอียดต่างๆ ในพิธีประสาทปริญญาบัตรในปีการศึกษานี้ครับ บัณฑิตอยู่ในแถวที่นั่งรอ ต้องสวมหน้ากากอนามัย โดยทุกท่านจะได้รับ ณ จุดลงทะเบียน เมื่อถึงเวลาให้ลุกขึ้น เดินเป็นแถวไปรอขึ้นรับปริญญาบัตรเรียงตามลำดับเลขที่นั่งตามแนวเส้นทางที่กำหนดไว้ โดยก่อนขึ้นเวทีให้ถอดหน้ากากอนามัยใส่ในกล่องที่ทางมหาวิทยาลัยจัดเตรียมไว้ให้ เมื่อขึ้นสู่เวทีและทำความเคารพแล้ว ให้เดินไปตามจุดที่กำหนดไว้ โดยให้แขนทั้งสองข้างปล่อยแนบลำตัวตามสบาย ไม่แกว่งแขน เมื่อถึงจุดเครื่องหมาย บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตหญิง ให้ทำความเคารพโดยการไหว้ ส่วนบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตชาย ให้ทำความเคารพโดยการโค้งคำนับ และเดินไปที่จุดรับปริญญาบัตร เมื่อรับปริญญาบัตรแล้ว ต้องถือปริญญาบัตรไว้แนบอกตลอดเวลา เดินเฉียงถอยหลังไปทางด้านขวามือสามก้าว โดยไม่ต้องเหลียวหลัง แล้วหันหลังกลับ หมุนตัวไปทางขวาของตนเอง แล้วเดินลงเวที รับหน้ากากอนามัย โดยจะมีเจ้าหน้าที่ยืนส่งให้ เดินไปยังที่นั่งของตน โดยในขณะเดินไปยังที่นั่ง ต้องถือปริญญาบัตรไว้แนบอก ให้ข้อศอกแนบลำตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงที่นั่งของตน ให้ทำความเคารพก่อนเข้านั่งประจำที่ของตน และสวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อย ขอให้บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตนำไปฝึกซ้อม ทำความเข้าใจ และปฏิบัติตาม ในพิธีประสาทปริญญาบัตรที่จะมาถึงนี้ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งครับ